สวัสดีครับ พบกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนจะนอนคืนนี้ก็พอมีเวลานะครับ เรามาดูกันหุ้นอีกตัวหนึ่งก็คือ TPIPP นะครับ ถามถึงเข้ามานะครับ หุ้นตัวนี้เรามาดูกันนะครับ จากงบแล้วก็จากกราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้วันที่สองเมษายนนะครับ ราคาก็ บวกขึ้นมาหกสตางค์นะครับ สามบาทหกตังค์ นี่คือข้อมูลล่าสุดวันที่สองนะครับ จากนั้นผมก็ไปทำความรู้จักนะครับ ก็คือ ดู สรุปผลดำเนินงานนะครับ แล้วก็ ดู คำอธิบายนะ นี่คือผลดำเนินงานนะครับ ก็คือดีขึ้นนะครับ ห้า ศูนย์จุดห้าสี่แปด นะครับ ดีขึ้นก็คือจากปีก่อน ศูนย์จุดสี่สี่ ตังค์นะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ รายได้กำไรก็ถือว่าเพิ่มขึ้นปี หกหนึ่ง กับ หกสอง สามล้านหก กับ หน่วยพันบาทนะครับ มันต้องเติมศูนย์อีกสามตัวนะ ตีว่า สี่พันหกร้อย ล้านนะครับ กับ สามพันหกร้อย ล้าน โอ้โห ดีขึ้นมาพันล้านนะครับ นี่คือกำไรที่เพิ่มขึ้นมา จากนั้นผมก็ไปดูว่ามัน คำอธิบายที่เขาอธิบายนะครับ ที่มันกำไรเพิ่มขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ ก็คือ มีกำไรนะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ รายได้นะครับ ส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นรายได้หลักที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็อ่านดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาดูตารางตรงนี้ที่ดูง่ายนะครับ นี่คือเงินที่เขาลงทุนไปนะครับ ด้านรายได้นะครับ สินทรัพย์ต่างๆนะครับ เงินลงทุน ทีนี้มาด้านหนี้สินนะครับ ด้านหนี้สินเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังของหุ้นตัวนี้นะครับ มันจะมีหุ้นกู้นะ นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับ เมื่อปี หกหนึ่ง เนี่ยมีหุ้นกู้อยู่ สี่พัน ล้านนะ พอมาสิ้นปี หกสอง นะครับ มีหุ้นกู้เพิ่มขึ้นมาอีก สี่พัน เป็น แปดพัน ล้านครับ แต่ก็ มันก็ขึ้นมาเท่าตัวนะครับ แปดพัน ล้าน รวมหนี้สินก็คือ หมื่น ล้านนะตอนนี้นะครับ แปดพัน ล้านหนี้สินนะตอนนี้ที่เป็นหุ้นกู้รอไถ่ถอนนะ พอครบกำหนดปุ๊บก็ต้องไถ่ถอนหุ้นกู้ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องหาเงินมาให้ได้ แปดพัน ล้านนะครับ นี่ก็คือ ลักษณะของหนี้สินที่รอนะครับ ต้องชดใช้นะครับ แปดพัน ล้าน ทีนี้เขาเองก็มีกำไรสะสมอยู่ สามพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า กำไรสะสมยังไม่พอใช้หนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของรายได้เขา นะ ครับ รายได้เขาก็ ประมาณหมื่นล้านนะครับ กับหนี้สินที่ประมาณ แปดพัน ล้าน ถามว่า สมมุติถ้า ยังคงเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมเนี่ยครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีเงินจ่ายหนี้ได้นะครับไม่ไม่เดือดร้อนมาก แต่ก็ทำให้งบ ลดลงพอสมควรนะเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะรายได้เขามีอยู่ประมาณหมื่นล้านนะครับกำไรสะสมอยู่ สามพัน ล้าน นี่คือเงินที่ ที่ยังไม่ได้จัดสรรนะ นะครับ เพราะฉะนั้นกับหนี้สินที่ แปดพัน ล้านก็ยังพอ พอได้อยู่นะนะครับมองอย่างนั้นนะครับ แต่ก็เป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับ แปดพัน ล้านหนี้สินค่อนข้างสูง นะครับ ซึ่งธุรกิจเองก็มีกำไรต่อปีก็ตกปีละประมาณ สามพัน สี่พัน ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างหนักใจนะ ดูกำไรแล้ว สี่พัน ล้านต่อปีนะครับ กับหนี้สินอีกสัก แปดพัน ล้านนะครับ แล้วก็มีกำไรสะสมอยู่ สามพัน ล้านนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะพอจะเอาตัวรอดได้นะครับ แต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับของหุ้นตัว TPIPP นะครับ ทีนี้หุ้นตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในหมวดทรัพยากรนะ ตอนนี้ พี อี ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ผลตอบแทนก็ถือว่าสูง Price per book ก็ถือว่าต่ำนะครับ Market Cap ตอนนี้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ราคาเจ้ามือหนึ่งบาทนะครับ ราคาพาร์ จากนั้นเราก็ไปดูเว็บไซต์นะครับ ว่าเขาทำอะไรนะ เกี่ยวกับพลังงานต่างๆนะครับ ดูภาษาไทยนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภคมีไฟฟ้านะครับแปรรูปไฟฟ้า ธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาตินะครับ นี่คือลักษณะธุรกิจของ TPIPP นะครับ มีเวลาก็มานั่งอ่านนะ แต่แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเป็น งบไปเลยดีกว่านะครับ ภาพภาพรวมตรงนี้ หุ้นตัวนี้เข้าตลาดนะครับ เมื่อปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง สาม ปีนะครับ ดูสินทรัพย์ก็ก็โตขึ้นนะ แต่หนี้สินเองเขาก็เพิ่มตามเยอะพอสมควรนะครับหนี้สินเขาก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ส่วนทุนนะครับ ก็ถือว่า ยังคงเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ หนี้สินต่อทุนเองก็ยัง พอได้อยู่นะครับ ไม่ได้หนักหนาสาหัส นะครับ มูลค่าเติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการเพิ่มทุน รายได้เองเขาก็ ห้าพัน เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรสุทธิเองเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นเองก็ สามสาม สี่สี่ ห้าสิบห้า นะครับ ทำได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงนี้คือ ห้า บาท นะครับ ห้าบาทห้าสิบ ณ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ แต่ก็มีประเด็นเรื่องหุ้นกู้นั่นแหละครับ ที่ต้อง ระมัดระวังนะครับประเด็นเดียว แต่ถ้าจากงบแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ สินทรัพย์นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน Market Cap สองหมื่นห้าพัน ต่ำแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่ำแล้ว เพราะแถวนี้ถ้าเราพอใจปันผลหรือ คิดว่ามันไม่เสี่ยงยังไงก็แถวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดลงทุนได้ ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ จาก ในข้อมูลอดีตนะ นะครับ สามบาทกว่านะครับ ถ้าเราคูณด้วย พี สิบเท่าก็ พื้นฐานมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และคิดว่าอนาคตน่าจะโตไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อว่าแถวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ปันผลก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน มูลค่าทางบัญชีตรงนี้นะครับ ก็สามบาทยี่สิบสามก็ถือว่าต่ำนะครับ บุ๊ก ราคาแถวนี้ก็ถือว่าต่ำบุ๊กนะครับ ผลตอบแทนค่อนข้างดี นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานผมมองว่าผ่านนะ แต่ก็หนักใจเรื่องหุ้นกู้อย่างเดียวนะครับ แปดพัน ล้าน แต่เชื่อว่าน่าจะฝ่าฟันไปได้นะครับ ทีนี้มาดู Free Float ครับ Free Float เองก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเค เจ้าใหญ่ก็คือ ที พี ไอ Polin นะครับ จำกัดถืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็ ตรงหนี้สินไม่หมุนเวียนตรงนี้แหละครับ เป็นหุ้นกู้ ต่างๆนะครับ รวมอยู่ด้วย กำไรสะสมตอนนี้ก็ สี่พัน ล้านนะครับ ยอดขายเองก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่ายังดูดีอยู่ ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนขายก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เติบโตเพิ่มขึ้น ทีนี้มาดูเรื่องของกราฟบ้างครับ จังหวะ กราฟเองนะครับ เพิ่งเข้าตลาดมาก็ดูได้แค่กราฟ week นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงนะ ตรงนี้ก็ถือว่าทำจุด new low นะครับ แต่ indicator เองแถวล่างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนต่ำมากแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เกิด เขาเรียกว่า ยกตัวนะครับ ตรงนี้ขัดแย้งนะ ก็คือขัดแย้งกับราคานะครับ ราคาก็คือต่ำลง เป็นเฉียงลงนะครับ เฉียงลง ตืด ตรงนี้นะครับ เฉียงลง แต่ตรงนี้นะครับ แนวรับเนี่ยยกยกตัวขึ้น ก็เรียก ศัพท์ว่า divergence นะครับ เกิด divergence ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมมองว่าแถวนี้เป็นโซนซื้อนะครับ โซนซื้อมากกว่าโซนขายแล้วกันนะครับ เป็นว่าอย่างนั้น จากกราฟนะครับ กราฟบอกให้ซื้อนะครับ แถวนี้ก็ถือว่าลงมาเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ พื้นฐานเมื่อกี้นะครับ ล่าสุดก็คือ ห้า บาท ตรงนี้ก็คือแถวแถวสามบาทก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐาน นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องหุ้นกู้นะครับ แต่เชื่อว่า รายได้ต่างๆนะครับ เทียบกับและกำไรสะสมเองน่าจะเอาอยู่นะครับ กับหนี้สินที่ต้องจ่ายอีก แปดพัน ล้านนะครับ โอเคครับ นี่คือ ข้อมูล นะครับ จากงบแล้วก็กราฟเทคนิคของหุ้น TPIPP ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขาย แล้วก็ท่านก็ต้องพิจารณาในมิติอื่นๆประกอบนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ